สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับ K-Strong YouTube เราพูดจริงเรื่องประกันภัยครับผม วันนี้เป็น Case Study เคสนะฮะ เป็นเรื่องของร้านอาหาร ซึ่งไปเช่าพื้นที่อยู่ใน Community Mall ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือเขาทำลักษณะร้านอาหารที่เป็น Drive Thru นะฮะ แล้วก็จะมีป้าย Drive Thru เนี่ยซึ่งอยู่ภายนอกร้านเขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีรถบรรทุกสินค้าเนี่ยมาชนแล้วทำให้ป้าย Drive Thru เนี่ยเกิดความเสียหาย ถามว่าในเคสนี้ส่วนของประกันเนี่ยให้ความคุ้มครองไหม อย่างนี้ผมแจ้งนะครับว่าในเคสนี้ร้านอาหารเราเนี่ยไปเช่าพื้นที่ ในส่วนของ Community Mall ดังนั้นส่วนใหญ่ เราก็จะทำประกันในส่วนที่เราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ก็คือในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งตรึงตา แล้วก็ในส่วนของตัวสต็อกสินค้า เราก็จะคุ้มครองในส่วนของป้าย ซึ่งเป็นป้ายชื่อร้านติดกับตัวร้านเลย แต่เคสนี้เนี่ยตัวป้าย Drive Thru เนี่ยมันอยู่ภายนอกร้านนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการตีความหมายเนี่ยเขาตีความหมายว่ามันเป็นอยู่ในส่วนของสิ่งปลูกสร้างหรือเปล่า ซึ่งเราไม่ได้ทำนะครับ หรือ 2 คือป้าย Drive Thru เนี่ยมันถูกจัดทำโดยเจ้าของ Community Mall ไหมซึ่งมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ในส่วนของเจ้าของร้านค้านะครับ ประกันก็จะมีข้อโต้แย้งในเรื่องของประเด็นนี้ เรามาดูกันก่อนว่าในเคสนี้ถ้าเราจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในกรณีนี้เราทำอย่างไรได้บ้างนะครับหนึ่งแน่นอนในเมื่อมีรถยนต์มาชนป้าย Drive Thru เราเสียหาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถที่จะเคลมกับประกันภัยของรถยนต์ได้ครับ เพราะว่าถือว่าในส่วนของรถยนต์เนี่ยมันละเมิดทำให้ทรัพย์สินเราเสียหายนะครับ ก็ไปเคลมในส่วนของประกันภัยรถยนต์ ส่วนที่ 2 ก็คือเพื่อความชัดเจนให้เกิดความคุ้มครองขยายมาในส่วนของป้าย Drive Thru นะครับ เพราะว่ากรณีนี้ถ้าป้าย Drive Thru เสียหายเนี่ยการที่เราจะจัดการดูแลซ่อมแซมเองมันย่อมจะรวดเร็วกว่านะครับที่จะให้ทางส่วนของเจ้าของ Community Mall เนี่ยมันทำการซ่อมแซมให้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราระบุไปในกรมธรรม์ให้ชัดเจนเลยครับว่าความคุ้มครองที่เราต้องการคุ้มครองเนี่ยให้ครอบคลุมถึงทรัพย์สินที่เราดูแลรักษาหรือจัดการในฐานะผู้รักษาทรัพย์นะครับในเคสนี้ป้าย Drive Thru ก็จะถูกครอบเข้ามาอยู่ในความคุ้มครองของกรมธรรม์โดยทันที ข้อที่ 3 ที่แก้ได้คือการใส่ Special Clause ครับ Special Clause นี้คือให้คุ้มครองขยายถึงม่านบังแดด ม่านบังตา และป้ายต่างๆ ที่อยู่ภายนอกอาคารนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาทรัพย์สิน ซึ่งบางทีมันมีความก้ำกึ่งอยู่ว่าเราจะทำอย่างไร เราไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เราไม่ได้เป็นในส่วนของทรัพย์สินที่มันจะรวมในสิ่งของตัวเฟอร์นิเจอร์หรือในรวมในส่วนตัวสต็อกนะครับ วิธีการแก้ก็คือเนี่ยครับขยายคำจำกัดความของมันให้ครอบคลุมถึงนะครับในฐานะผู้รักษาทรัพย์ แล้วก็ในส่วนของ Special Clause ก็ใส่ความคุ้มครองตัวนี้ขยายเพิ่มเข้าไปนะครับก็จะสามารถแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่า Case Study นี้ก็คงมีประโยชน์กับในส่วนของทางผู้ชมบ้างนะครับสำหรับคราวหน้าเนี่ย K-Strong จะมีอะไรก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ